สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot คลิปนี้เป็นความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นชาวราศีเมษเนาะ ใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักดีอยู่แล้วข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะ ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดี จะไปหวาดระแวงกันเนาะ เรื่องราวสลับกันได้ค่ะนะคะ ก็หายไปนานเลยเนาะพลอยก็อาจจะป่วยบ้างอะไรบ้างในช่วงปลายปีที่แล้วเนาะ ปีนี้ก็มาแล้วนะคะ ก็จะพยายามทำคลิปออกมาเนาะ ติด สอนอ่านไพ่ด้วย ติดดูดวงส่วนตัวด้วย แล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดีนะ ก็ขออภัยสำหรับคนที่รอติดตามคลิปอยู่นะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยพลอยแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภานะคะ คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ดูได้หมดเลยค่ะ เลือกที่ตรงกับคุณ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ใครที่ความรักดีอยู่แล้วพลอยก็ไม่แนะนำให้ดู เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวไปหวาดระแวงกันอย่างที่บอกเลยนะคะ เรื่องราวสลับกันได้ค่ะ อ่ะนะคะใครที่อยากให้เป็นคำถามหรือเรื่องราวของคุณดูดวงส่วนตัวได้นะ แอดไลน์ตรงนี้หรือเข้าไปใต้คลิปนี้มีรายละเอียดให้ ช่วงนี้มีโปรที่พลอยทำเวลาพิเศษขึ้นมาเนาะจากปกติ 500 บาทตอนนี้ก็คือเปิดให้ 2 ดวงก็คือดวงคุณและคู่ของคุณนะคะก็คู่กรณีต่างๆเนาะที่คุณอยากดูเรื่องราวของเขาด้วยก็นะคะก็ปกติ 500 บาท ตอนนี้พลอยทำถึงแค่สิ้นเดือนมกรานะคะ 399 บาท แอดไลน์มาจองเวลากันได้เลยค่ะเนาะสอบถามเวลาแล้วก็โอนค่าครูล็อกเวลากันได้เลยนะคะอ่ะนะใครที่อยากเรียนอ่านไพ่อยากเป็นนักพยากรณ์โหราศาสตร์ไพ่อยากมีรายได้อยากเป็นยูทูบเบอร์นักร้อง ยูทูบเบอร์ดาว TikTok นะคะก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะนะรับสอนตัวต่อตัวไม่ต้องเดินทางมา มาเริ่มกันเลยค่ะ เรื่องราวความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ Energy พลังงานรูปแบบในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง Justice ชาวราศีตุลมาเกี่ยวข้องได้นะคะ คนที่ทำงานด้านกฎหมายคดีความต่างๆ 6 เหรียญมีการต้องการความชัดเจนนะคะ เพราะว่ามีคนเหมือนกับทำอะไรน้อยลง แบ่งความรู้สึกออกไปทำตัวเหมือนนักบุญนะ แจกความรู้สึกมีพลังงานของคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็คือการเริ่มของความสัมพันธ์ใหม่ๆ อาจจะไปเกี่ยวข้องกันด้วยงาน ทำงานที่เดียวกัน ไปเริ่มงานใหม่ ไปเจอพลังงานใหม่ๆก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าเหมือนมีการต้องการความชัดเจน หรือต้องการเรียกร้องความยุติธรรมการตัดสินอะไรบางอย่าง อาจบางคู่บางคนอาจมีคดีความกันเลยก็ได้นะคะ แล้วก็มี3ดาบด้วย 3ดาบก็พวกคุณอาจจะเจอปัญหาของความสัมพันธ์ที่เรื้อรังไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะอาจจะเป็นเรื่องของมือที่3ได้ด้วยนะ เพราะว่า3ดาบขึ้นมาแล้วก็6เหรียญด้วยก็คือการแบ่งออกไป จะแบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่เชิงชู้สาวเสมอไป แต่มันอาจจะเป็นในเรื่องของ แบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นแบ่งเวลาไปทำสิ่งอื่นไปให้อย่างอื่นมากจนเกินไปเนาะแล้วปัญหามันก็เรื้อรังกันไม่จบไม่สิ้นนะฮะแล้วก็ไพ่บอกว่าความรู้สึกในตอนนี้ความสัมพันธ์มันคือแบบรู้สึกทำดีไม่ค่อยได้ดีทำดีแล้วมันรู้สึกว่าไม่มีจุดอะไรที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะ หันกลับมามองเลยว่าความสัมพันธ์นี้ฉันพยายามแค่ไหนเราพยายามแค่ไหนแล้วแล้วก็เขาอาจจะดูเพิกเฉยหรือไม่แยแสเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองผิดหรือทำอะไรผิดเลยนะเขาอาจจะรู้สึกแบบนั้นเลยนะคะฉะนั้นคุณก็เลยพยายามที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองนั่นเองเนาะอ่ะมาดูกันต่อค่ะพลังงานนะขอพลังงานให้กับคุณนะชาวราศีเมษคนละ5ใบค่ะ ขอพลังงานให้กับชาวราศีเมษ5ใบแล้วก็คู่กรณีคนละ5ใบค่ะ อัศวินถือถ้วย The Fool The Emperor ชาวราศีเมษมาเองแล้วเนาะคนที่ทำงานด้าน ข้าราชการมียศมีตำแหน่งนะเป็นนักการเมืองได้เป็นชาวต่างชาติได้ไพ่ Strength มาไพ่ Strength ก็คือ ชาวราศีสิงห์พลังงานของชาวต่างชาติเหมือนกันเป็นอะไรที่แตกต่างกันได้นะต่างที่ต่างถิ่นอยู่ห่างกันนะแล้วก็อายุที่แตกต่างกันต่างชาติต่างศาสนาได้ด้วยนะคะมาดูคู่กรณีค่ะขอไพ่ให้คู่กรณี5ใบควีนถือไม้ คิงถือดาบธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมมิถุนตุลกุมไพ่The World 2เหรียญแล้วก็7เหรียญค่ะนะฮะพลังงานของคุณนะได้ไพ่ของอัศวินถือถ้วยนะฮะอัศวินถือถ้วยในลักษณะของอัศวินถือมันเหมือนการขอโอกาสนะคุณมีเกณฑ์การขอโอกาสหรือการขยับเข้ามาของความสัมพันธ์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถ้าคุณเงียบกันไปก็มีพลังงานที่มันมีโอกาสที่จะขยับเข้ามาแต่จริงๆอ่ะในความสัมพันธ์เนี้ยการที่เป็นไพ่อัศวินอ่ะมองว่าตัวคุณเองก็อาจจะแบบอยากให้อิสระกับตัวเองละในเมื่อรักมันไม่ดีในเมื่อความสัมพันธ์นี้มันถูกเอารัดเอาเปรียบมันถูกเห็นไม่เห็นคุณค่าในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่คุณก็เลยเริ่มรู้สึกว่า อยากเป็นอัศวินถือถ้วยอยากเป็นเก้าถ้วยขยายออกมาเป็นเก้าถ้วยเนาะก็คืออยากให้อิสระอยากลองพูดลองคุยลองคบกับคนอื่นบ้างหรือมองกลับกัน คุณมองเขาตอนนี้คือเขาทำไมดูเหมือนอิสระจังเลยให้ความอิสระลืมคุณไปหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนี้แต่ว่าถ้ามองจริงๆพลอยมองว่าหน้ามันเป็นพลังงานของคุณเพราะว่าความคิดยังเป็น The Fool ด้วย The Fool คือ อยากปลดปล่อยอยากเดินอยากก้าวเหมือนเด็กที่กำลังเติบโตวัยรุ่นน่ะขยับเหมือนอยากจะขยับเปลี่ยนในลักษณะที่ อยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ดีขอขยับขอเดินก้าวออกไปขออิสระให้กับตัวเองเธอทำได้ฉันทำได้อารมณ์แบบอ่ะไปก้าวไปข้างหน้าเลยนะเพราะว่ามองจากจิตใต้สำนึกเป็นไพ่ The Emperor เป็นตัวตนของคุณเลยชาวราศีเมษไพ่ The Emperor ก็คือคุณเองก็มีความเป็นตัวของตัวเองอะบางครั้งมันอ่อนมากเกินไปแล้วบางครั้งมันยอมมากเกินไปแล้วหรืออดทนมามากเกินไปแล้วเรารู้สึกว่าเรานิ่งแต่เขากลับไม่ได้ให้ไม่เห็นกับสิ่งที่เรานิ่งแล้วเราเป็นอะ The Emperor แล้วมองอีกด้านหนึ่งคุณก็กำลังนึกถึงคนที่เป็นลักษณะนี้ก็ได้มีทิฐิมีอีโก้มีความแบบเป็นผู้นำแล้วไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรจนมองอีกอย่างหนึ่งคือคุณก็แบบถ้าเจอคนแบบนี้ฉันก็อยากจะหลุดแล้วอะฉันก็อยากจะหลุดออกจากตรงนี้เพราะว่าเก้าดาบมันเป็น ไพ่ของอดีตของคุณมันเป็นเก้าดาบที่ส่งผลกับความเครียดนะความเครียดทำให้เครียดทำให้มีปัญหานอนร้องไห้หรือนอนไม่หลับวิตกกังวลเนี่ยมันเหมือนบางคนที่อาจจะป่วยได้ด้วยนะคะก็พลังงานนี้คือคุณอยากแบบให้มันเป็นอดีตจริงๆแล้ววันเนี้ยโปรแกรมความคิดหรือการจะ ทำอะไรในอนาคตหรือตัวเองคุณเหมือนวางแผนแล้วก็อยากที่จะแบบ ขยับออกอะไพ่ Strength แต่มันเป็นไพ่ Strength ที่เป็นแนวโน้มมันก็คือคุณจะควบคุมสถานการณ์ได้ในช่วงนี้นะพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ไพ่บอกว่าบางทีความสัมพันธ์เนี้ยคุณอาจจะมองแง่หนึ่งนะคะมองแง่หนึ่งว่าคุณพยายามที่จะควบคุมมันเกินไปหรือเปล่าหรือ2นะคะหรือ2คุณจะควบคุมมันได้เพราะไพ่ Strength นะมันบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มีคน เป็นเหมือนเจ้าป่าเป็นคนที่เป็นผู้นำแล้วไม่ชอบในลักษณะของการถูกบังคับหรือนะหรือทำให้ อึดอัดอะค่ะไม่ชอบให้ควบคุมไม่ชอบอะไรทั้งนั้นฉันชอบเป็นตัวของฉันเองพลังงานของความต่างมันตรงนี้มันเยอะแล้วอารมณ์ของไพ่ขึ้นมาเป็นคิงถ้วยธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้ก็เป็นลักษณะของ เป็นของที่มันเหมือนกับว่า มันมีความรู้สึกแบ่งออกเป็นสองด้านแล้วอะบางคนนะหนึ่งกรณีที่หนึ่งก็แบ่งความรู้สึกไปให้คนอื่นหรือความรู้สึกสองก็คือมันมีปัญหากันบ่อยมันจึงอยู่ด้วยกันมันจนเกิดความชินชาต่อกันนะคะเนาะพลังงานมันเลยเหมือนแบบพยายามจะปรับเข้าหากันหรือพยายามจะควบคุมให้ทุกอย่างมันอยู่ตรงเนี้ย พยายามให้มันอยู่ตรงเนี้ยก็อีกฝั่งนึงอาจจะไม่โอเคสักเท่าไหร่เนาะมาดูไพ่ของเขาบ้างค่ะมาดูไพ่ของเขาบ้างไพ่ของเขาเนาะเป็นไพ่ของควีนถือไม้ควีนถือไม้ที่เป็นลักษณะของ คนที่มั่นใจในตัวเองนิสัยแบบถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงเก่งอะถ้าเป็นผู้ชายก็ผู้ชายที่ทำงานดีมีอาชีพมีความก้าวหน้าในที่หน้าที่การงานนะมีความมั่นคงแล้วก็ คือเป็นคนที่เหมือนพยายามดึงความเป็นตัวเองออกมาไปโฟกัสที่งานโฟกัสที่ตัวเองดึงความมั่นใจพลังงานของตัวเองเด่นมากๆนะคะก็คืออารมณ์แบบนี้เลยคุณคนหนึ่งนะไพ่ของคุณชาวราศีเมษฉันก็จะปล่อยละฉันก็แบบไม่สนใจเขาเองก็แบบฉันก็มาดมั่นฉันก็เท่ฉันก็แบบเป็นอะไรในตัวตนของฉันก็ไม่อ่อนอารมณ์แบบมันเหมือนหันหลังให้กันนะคะเราก็คิดแบบ ต่างคนต่างคิดว่าจะไม่ยอมแล้วอารมณ์ประมาณนี้แล้วไพ่ของเขายิ่งหนักเลยนะเพราะว่าเป็นคิงถือดาบคิงถือดาบก็คือคนที่แบบ ทหารตำรวจได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบ ฉันก็แน่นะฉันก็แน่คิงอ่ะราชาแล้วก็ยังเป็นดาบด้วยดาบก็คือ ปัญหาอุปสรรคหรือเป็นคนที่แบบ อารมณ์แบบ ทำอะไรก็ได้ที่ถูกใจตัวเองนะคะฉะนั้นไพ่บอกว่าทั้งตัวตนที่แสดงออกมามีความมั่นใจแล้วความคิดก็ยังเป็นแบบนี้มันก็เลยทำแบบว่า มองว่าเขากำลังจะพยายาม จิตใต้สำนึกเขากำลังจะเคลียร์ในที่นี้คือคุณก็เป็น The Emperor ไพ่ Major เหมือนกันเป็นคนที่แบบถ้ามองจากไพ่ The Emperor ก็คือทิฐิหรือฉันก็แน่ฉันก็อดทนมามากพอแล้วแล้วฉันก็เลิกที่จะนิ่งแต่เขาก็จะเป็น The World ที่จะพยายามเคลียร์ตรงเนี้ยเคลียร์อะไรเคลียร์ในลักษณะไหนเคลียร์ให้ตัวเองอะ ยังคงเหนือแล้วก็ยังคงที่จะประคองความสัมพันธ์เป็นคนที่ควบคุมความสัมพันธ์ไปได้เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเขาเคยเป็นอย่างนั้นสองเหรียญนะฮะสองเหรียญอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาเคยประคองมันมาได้เคยทำให้มันได้ให้มันอยู่ในวงโคจรที่เขาต้องการนะคะฉะนั้นไพ่ของเขาอะของคุณนะมันเหมือนสเตรนนะก็ไพ่แบบ วนๆเวียนๆแต่ของเขาคือเลือกที่จะนิ่งหรือบางจุดที่เขาทำมาแล้วเขาจะรอดูผลของมันว่าสิ่งที่เขาทำมาแล้วหรือพูดไปแล้วหรือทำไปแล้วอ่ะมันจะออกมาเป็นผลยังไงจังหวะเวลาของความนิ่งแล้วก็เลือกที่จะมองเลือกที่จะเฉยให้ดูว่าสถานการณ์มันจะเป็นไปในรูปแบบไหนอารมณ์ประมาณนี้ค่ะเหมือนคนที่แบบลงทุนไปแล้วนะว่าผลที่มันจะลงทุนกำไรที่มันจะกลับมามันจะเป็นยังไงอารมณ์แบบนั้นนะคะเหมือนเขาอาจจะพูดกับคุณไปแล้วหรือการแสดงออกของเขาเนี่ยชัดเจนแล้วแล้วทีเนี้ยก็เหมือนกับมองดูคุณว่า คุณจะเอายังไงต่อไปอารมณ์ประมาณนี้ค่ะนะมาดูความคิดของคุณค่ะที่มีความรู้สึกนึกคิดของคุณที่มีต่อเขาและก็นะคะ หรือมีต่อเรื่องราวนี้เพิ่มค่ะขอไพ่ให้คุณนะ5เหรียญเนี่ยหรือ5เหรียญ The High Priestess นะแล้วก็8ดาบThe High Priestess ชาวราศีมีนนะคะชาวราศีมีนได้ คนที่เป็นความสัมพันธ์แบบ กิ๊กกักหรือใช้รูปร่างหน้าตาเป็นคนบุคลิกดีหน้าตาดีเชื่อในเรื่องลี้ลับเชื่อในเรื่อง การทำ เสน่ห์เร่กลนะมันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ว่าทำของโดยเสมอไปนะแต่มันเหมือนว่า ฉันเชื่อว่าทำไอ้นี้แล้วมันจะมีเสน่ห์สักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะมันก็คืออารมณ์แบบนี้เป็นคนที่เชื่อหรือสวดมนต์ไหว้พระก็ได้แต่อารมณ์แบบจะขึ้นขึ้นลงลงหน่อยเนาะฉะนั้นจะบอกว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่แบบมาทีหลังนะความสัมพันธ์นี้มันแบบไม่ใช่คนที่ไม่ชัดเจนไม่ใช่เป็นเงาอะเนาะก็ คุณก็จะรู้สึกอารมณ์แบบไม่ค่อยนิ่งค่ะความสัมพันธ์ไม่ค่อยนิ่งแล้วก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อแบบไหนเพราะว่าค่อนข้างอึดอัดแล้วทุกอย่างมันเหมือนลดลงเลยแต่ถ้ามีพลังงานของบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะ The High Priestess มันก็เป็นว่ารักซ้อนหรือว่าคุณกำลังเบื่อกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมันซ้อนไม่ตัดสินไม่เลือกสักทีแต่คุณเองก็ออกไม่ได้ถูกมัดถูกพันธนาการพันธนาการนี้ไม่ใช่ว่าคนอื่นพันนะคือตัวเรานี่แหละที่มันหลุดไม่ได้มันปลงไม่ได้ไพ่บอกว่าทุกอย่างมันดูน้อยลงคิดคนละอย่างไปคนละอย่างนะไปคนละอย่าง ไม่คิดในทิศทางเดียวกันแล้วอะค่ะอารมณ์แบบทุกอย่างมันลดลงฉะนั้นไพ่ The High Priestess ยังแปลว่าคนที่ทำงานด้านกลางคืนด้วยนะทำงานด้านสีเทาได้ด้วยนะคะก็พิตตี้โคโยตี้อะไรเงี้ยค่ะใช้รูปร่างหน้าตาได้ด้วยเนาะฉะนั้นแต่ถ้ามองอารมณ์ของความรู้สึกที่อย่างที่บอกเลยค่ะคุณก็แบบรู้สึกมันไม่นิ่งอ่ะมันคืออะไรที่ไม่ชัดเจนมันคือเงามันทำให้อารมณ์แบบป่วนอารมณ์อยู่อย่างเงี้ยค่ะ นะมาดูกันต่อค่ะ มาดูต่อว่าพลังงานของ เขาล่ะเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นไพ่6เหรียญนะคะ6เหรียญ Judgment แล้วก็ไพ่ Queen ถือถ้วยขอขยาย Queen ถือถ้วยนะอ๋อนะจริงๆอ่ะพลอยมองนะว่าพอคุณนิ่งมากๆเขาเองก็เริ่มแบบ สงสัย เริ่มกังวล เนาะต้องลองฝึกนิ่งดูนะno contact นะคะไม่สนใจไม่ทำอะไรนะก็อาจจะเป็นประมาณถ้าคุณแบบนิ่งๆเลยนะเขาจะเริ่มรู้สึกว่าลังเลคิดไม่ออกว่าเอ๊ะคุณคิดอะไรอยู่คุณทำอะไรอยู่แล้วช่วงที่คุณแบบเงียบอ่ะเขาเองอะอารมณ์ถ้าตอนนี้คุณเงียบหรือ ไม่แสดงปฏิกิริยาอะไรมากเขาเริ่มสงสัยค่ะนะอารมณ์แบบสงสัยว่าคุณคิดอะไรอยู่คุณทำอะไรรู้ว่าคุณหน่อยหรือรู้ว่าคุณไม่สบายใจหรือแบบมีปัญหากันก็ช่างเขาเริ่มลังเลว่าควรจะง้อหรือไม่ง้อดีควรจะปล่อยให้ทุกอย่างมันนิ่งหรือว่าเขาควรจะขยับทำอะไรดีนะถามว่าเขายังรู้ว่าคุณยังรู้สึกดีกับเขาเพราะว่าควีนถ้วยนะควีนถ้วยก็คือพลังงานของผู้หญิงที่กำลังมีความรักหรือนอยกับเรื่องความรักนอยเรื่องครอบครัวนอยเรื่องลูกนอยหลายๆอย่างนะเก็บมาคิดมากแม่หญิงนอยคิดเยอะคิดแยะอะไรเงี้ยค่ะเขายังรู้ว่าคุณยังรู้สึกแต่ก็ ไม่รู้ว่าคุณต้องทำยังไงไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่จะทำอะไรต่อไปอารมณ์ประมาณนี้ค่ะก็คือมีสี่ถ้วยเข้ามาจะง้อหรือไม่ง้อดีเพราะอารมณ์แบบนี้มันเป็นบ่อยแล้วอะนะมันเป็นบ่อยแล้วแล้วความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามองลึกๆหรือว่าบางคู่บางคนที่ไม่ได้มีเราสองคนมันมีตัวเลือกเข้ามาค่ะมันก็เลยทำให้ปัญหามันค่อนข้างแบบ เยอะเข้าไปใหญ่อารมณ์ประมาณแบบไม่สามารถคือถ้าตั้งแต่แรกที่ไพ่ Justice ขึ้นมามันก็แปลว่าคุณจะเรียกร้องความยุติธรรมแต่เขาก็แบบเลือกที่จะเฉยไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เรื้อรังกันอยู่ต่อไปประมาณอย่างนี้เลยนะคะก็ไม่รู้ว่าจะต้อง สุดท้ายจะลงยังไงสุดท้ายจะไปต่อยังไงพลังงานมันก็บอกว่า คือ เหมือนถ้าคุณเป็นมาช่วงหนึ่งอะมันยังคงเป็นต่ออะไรประมาณนี้ก็คือแบบ ให้อะไรที่มันชัดเจนไม่ได้นะคะมาดูแนวโน้มช่วงวันที่1ถึง15มกราค่ะ1ถึง15มกราแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้าง The Lover นะคะ The Empress Wheel of Fortune เด็กถือเหรียญแล้วก็10ดาบถ้าในกรณีที่1ถ้าคุณเป็นครอบครัวกันนะคุณมาก่อนหรือว่าอะไรก็ช่างหรือคุณมาทีหลังอะไรก็ช่างนะถ้าคุณเป็นครอบครัวความสัมพันธ์กัน คุณจะเห็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทางเลือกมันเข้ามาเด่นมากๆเพราะว่า Wheel of Fortune มันเป็นช่วงจังหวะเวลาเป็น Wheel of Fortune คือวงล้อแห่งโชคชะตาสิ่งที่คุณจะต้องรับรู้สิ่งที่คุณจะต้องเจอบางคนเจอมาพักหนึ่งแล้วแต่มันไม่ได้ตัดหายออกไปมันไม่ได้หลุดออกไปมันมีพลังงานของคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นลูกที่ทำให้ตัดกันไม่ได้นะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์มันยังดึงกันอยู่อย่างนี้ The Lover ยังแปลว่ามีพลังงานของคนอายุน้อยที่เป็นส่วนเกินเข้ามาด้วย ระหว่างของความสัมพันธ์มันจะมีการเกิดความเสียใจเกิดขึ้นนะฮะในช่วงนี้เพราะ Wheel of Fortune มาเป็น10ดาบ10ดาบก็คือคนที่เสียใจเสียอกเสียใจรู้และรับไม่ได้อะไรต่างๆนานาเนาะพลังงานของความสัมพันธ์นะช่วงนี้ถ้าใครนะคะกำลังสืบกำลังสอบคุณก็อาจจะมี สิ่งนั้นที่ทำให้คุณเห็นนะแล้วก็ไพ่ The Empress นะคะก็ บางคนให้ระวังนะถ้าคุณแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนให้ระวังบางคนมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ด้วยนะคะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ก็ให้ระวังนะคะให้ระวังมากๆเลยหรือบางคนระวังช่วงนี้เครียดนะทานเยอะน้ำหนักขึ้นด้วยนะคะก็พลังงานของความสัมพันธ์ The Lover มาก็ราศีเมถุนนะมันก็จะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะมันจะเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมันเป็นทางเลือกนะคะก็พยายาม รักตัวเองหน่อยเนาะเพราะ The Empress ขึ้นมาก็เหมือนกับว่าคุณรู้อยู่แล้วคุณก็ควรจะหันกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองบางคนถามว่ารักตัวเองต้องทำยังไง ถ้าการที่รักตัวเองแล้ว ไม่รู้ว่าต้องรักตัวเองแบบไหนก็ยากแล้วค่ะและคุณจะไปรักคนอื่นมันก็รักไม่ได้แล้วเนาะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความรักที่คุณให้มันคืออะไรฉะนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่าการรักตัวเองมันแปลว่าอะไรนะคะก็คือนั่นแหละเพราะว่าบางคอมเมนต์จะถามว่ารักตัวเองคืออะไรเนาะเนาะก็ต้องรู้ก่อนว่ารักตัวเองคืออะไรเนาะไม่ต้องบอกกันหรอกค่ะว่ารักตัวเองต้องทำแบบไหนนะคะฉะนั้นการให้คุณค่ากับตัวเองเนี่ยอันดับหนึ่งแล้วนะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยในช่วง15วันนี้ก็ให้ระวัง เนาะให้ระวังการสื่อมาการพูดมาการแสดงออกมาหรือการรับรู้มาของใครบางคนหรือเรื่องราวของปัญหาที่คุณจะต้องเจอนะคะขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ขอไพ่สรุปไพ่แนะนำนะคะให้กับ ความสัมพันธ์ของพวกคุณหน่อยค่ะนะ บางคนรู้มานานนะแต่ว่ามันจะมีแนวโน้มของปัญหาอะไรที่ทำให้เจ็บปวดขึ้นมาอีกนะคะ อ่ะ ไพ่บอกนะคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรต้องเป็นคนเลือกและตัดสินใจเองนะเลือกและตัดสินใจเองการก้าวเดินของคุณนะคะ มันคือการตัดสินใจของคุณที่ต้องเลือกให้ชัดเจนค่ะเนาะนะการที่บางครั้งที่คุณตัดกันไม่ขาดมันก็มีเรื่องของบุญวาสนามีเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะทั้งผู้ใหญ่ทั้งกรรมวาสนาที่ทำร่วมกันมาแต่ถ้ามันเป็นกรรมที่คุณต้องวิ่งไล่และพยายามอยู่คนเดียวลองกลับมาทบทวนดูว่า เราควรมีกรรมอันนี้ต่อไปไหมเราควรอย่างที่บอกค่ะ The Empress อะเราควรมีคุณค่าในตัวเองไหมเราควรรักตัวเองให้มากๆหรือเปล่านะคะขอเพิ่มหน่อยค่ะ เนาะอย่าพยายามอะไรอย่าทุ่มเทอ่ะเห็นไหมคะอย่าทุ่มเทด้วยการที่แบบ ทำทุกอย่างเพื่อให้เขากลับมาโดยที่คุณต้องแบบพยายามเห็นไหมอันนี้ก็ชักใยเลยเนาะก็เหมือนกับพยายามทุกอย่างแล้วเขากลับมาเขามีกระจิตกระใจไหมมันคือมันหุ่นกระบอกมันไม่มีความรู้สึกอะค่ะเหมือนคุณแบบต้องพยายามเอาให้ได้เอาให้ได้แล้วมันไม่มีความรู้สึกอะค่ะที่กลับมามันกลายเป็นว่าคุณเองนั่นแหละที่ต้องเป็นคนเสียนะคะคนเสียเสียใจเสียโอกาสเสียเวลาเสียมากมายนะฉะนั้นก็พยายามหันกลับมาดูในสิ่งที่ มันเป็นจริงนะมองโลกของความเป็นจริงนะ อ่ะมาดูกันต่อค่ะ มาดู เซียมซี อี้จริงค่ะอยากบอกอะไรเพิ่มเติมคะ ใบที่58ไม้แห้งที่ถูกลมพัดรูปลักษณ์จะเสียหายแต่ความเป็นตัวเองยังดีอยู่เห็นไหมคะโอ้อย่างที่บอกค่ะพลอยบอกแล้วว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรมากมายและคุณไม่รู้จักคำว่ารักตัวเองคุณไม่รู้จักคุณค่าของตัวเองคุณอาจจะไปโดนมาเยอะฝนตกนะคะไปตกขี้โคลนไปฝนตกใส่ไปเจอแดดเผามามันเผาได้แต่ภายนอกนะภายในมันคือคุณต้องกำหนดเองค่ะนะมันทำให้คุณเปื้อนแค่ภายนอกคุณล้างออกแล้วคุณก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามันก็คือเรื่องใหม่เนี่ยตกขี้โคลนก็เหมือนกันอาบน้ำสระผมมันก็คือภายนอกฉะนั้นมันอยู่ที่ภายจิตใจมากกว่าถ้าคุณไปตกขี้โคลนแล้วคุณบอกโอ๊ยฉันอับอายฉันต้องไม่ไปทางนั้นอีกแล้วฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วมันก็คือจิตใจค่ะเนาะจริงๆมันคืออุบัติเหตุแต่ถ้าเป็นความรักมันก็เป็นรักที่แบบ คุณคิดว่าคุณทำดีพอหรือยังคุณพยายามมากไปหรือเปล่าหรือว่าคุณทำน้อยไปฉะนั้น มันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณค่ะเนาะอะไรก็ช่างรอบข้างที่มันซัดคุณเข้ามาถ้าคุณไม่อ่อนไหวไปกับมันอะเรื่องของความรักพลอยเข้าใจนะว่ามันยากเพราะว่าก็เคยมีความรักเหมือนกันแหละนะแต่ว่าจะบอกว่า เราอยู่กับมันตลอดชีวิตไม่ได้ถ้าเขาไม่ได้รักคุณก็ควรจะหยุดแต่ถ้ารักกันแล้วมันเหมือนคนรักกันสองคนอะแล้วมันต้องฝ่าฟันไปด้วยกันแต่ถ้ามันแบบ เราพยายามอยู่คนเดียวมันน่าจะไม่ใช่ความรักแล้วล่ะค่ะเนาะโอเคค่ะชาวราศีเมษขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขออนุญาตนะอวยพรปีใหม่ให้เนาะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับทุกท่านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นชาวราศีเมษและชาวสองเนาะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ